พระเยซูเจ้าทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อมาบอกให้มนุษย์ได้รับรู้ว่า ความเป็นมนุษย์นั้นยิ่งใหญ่ เพราะว่า มนุษย์ถูกสร้างมาตามพระฉายาของพระเจ้า ในเวลาที่ผ่านมานั้นมนุษย์ได้ผิดพลาดไปเพราะไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำให้ฉายาของพระเจ้าในตัวนั้นลดน้อยถอยลง แต่ในความเป็นจริงตั้งแต่แรกเริ่มมนุษย์มีศักดิ์ศรีสูงส่งเพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาให้มีพระฉายาของพระองค์ และพระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อ ทำให้มนุษย์ได้รับรู้ว่านอกจากจะเป็นฉายาของพระเจ้าแล้วเรายังเป็นลูกของพระเจ้าด้วย ทั้งหมดเหล่านี้ พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าศักดิ์ศรีสูงส่งของการเป็นฉายาของพระเจ้า และการเป็นลูกของพระเจ้านั้นจะต้องถูกขับเคลื่อนด้วยความรัก ดำเนินชีวิตด้วยความรักมีความรักเป็นแรงบันดาลใจอย่างต่อเนื่องเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ทุกคนที่เป็นฉายาของพระเจ้า ก็จะต้องมีความรัก ทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าก็จะต้องเป็นคนที่มีความรักเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงมายืนยัน ในการเทศสอนและการประกาศข่าวดีของพระองค์ พระองค์จึงทรงเชื้อเชิญพวกเราให้เป็นศิษย์ของพระองค์ เพื่อจะสามารถทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น สมบูรณ์แบบมากขึ้น ไม่เพียงแต่มาสอน ด้วยหลักการ และข่าวดีของพระองค์เท่านั้นแต่ชีวิตของพระองค์ในแต่ละวันสะท้อนให้เห็นว่าการเป็นลูกของพระเจ้าการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงนั้นต้องเป็นอย่างไร ชีวิตของพระองค์ตลอดช่วงเวลาที่พระองค์มาในโลกนี้ มีความรักเป็นแรงขับเคลื่อน และพระองค์ทรงยืนยันว่าพระองค์มาในโลกนี้ในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า ไม่ได้มาเพื่อให้คนรับใช้ แต่ทรงมาเพื่อรับใช้ทุกคนเพราะว่า ความรักนั่นคือการรับใช้ความรักไม่เรียกร้องให้คนอื่นรับใช้แต่เป็นความรู้สึกต้องการจะรับใช้ทุกคน และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงเชื้อเชิญ นอกจากที่จะให้ชีวิตของพระองค์เป็นแบบอย่างแล้วพระองค์ก็ทรงเชื้อเชิญเราให้ติดตามพระองค์ ทำให้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นเหมือนกับชีวิตที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงเรียก เพื่อให้เราแต่ละคนติดตามพระองค์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ความเป็นมนุษย์ในตัวเรานั้นสมบูรณ์แบบ คนที่จะเป็นศิษย์ของพระองค์จึงไม่ใช่คนที่เอาคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติเท่านั้น แต่เปลี่ยนชีวิตของตนให้เป็นชีวิตเดียวกันกับที่พระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ โดยมีความรักเป็นแรงขับเคลื่อน พระองค์ทรงยืนยันว่าการเป็นศิษย์ของพระองค์ไม่ใช่ว่าเป็นศิษย์แล้วจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ทุกอย่างราบรื่น แต่เนื่องจากว่าข่าวดีของพระองค์นั้นเป็นข่าวดีที่ขัดแย้งกับกระแสของสังคม ในขณะที่สังคมสอนคนให้รู้จักเห็นแก่ตัว เอาตัวรอดเป็นใหญ่ กอบโกยผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง แล้วนั้นไม่ต้องมองเห็นใครอื่นนอกจากตัวเองและความสุขของตนเอง นี่คือสิ่งที่โลกเขาสอน ในขณะที่พระองค์ทรงสอนให้มองดูคนอื่น รู้จักรักและรับใช้นั้น สองอย่างจึงเป็นความขัดแย้งกัน จึงเป็นเรื่องของเราที่จะเลือกว่าเราจะเลือกเดินในเส้นทางสายไหน เพราะว่าคนที่เป็นศิษย์ของพระองค์ พระองค์ไม่ได้บอกว่าจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จะเจอกับความขัดแย้ง นั่นก็คือการเบียดเบียน ฉะนั้นพระองค์จึงทรงบอกไว้ในพระวรสารบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ถึงข้อ สิบเก้า ชัดเจนว่า เขาจะจับกุมท่าน จะเบียดเบียนท่าน จะนำท่านไปไต่สวนในศาลธรรม และจะจองจำท่านในคุก เขาจะนำท่านไปยืนต่อหน้ากษัตริย์และผู้ว่าราชการเพราะนามของเรา และนี่คือโอกาสที่ท่านจะได้เป็นพยานถึงเรา พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าการเป็นศิษย์ของพระองค์นั้นจะต้องเจอชะตากรรมเดียวกัน พระองค์เสด็จมามีการต่อต้าน มีการพยายามจะกำจัดพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงนำสิ่งใหม่มาให้ และสิ่งใหม่นั้นไปขัดแย้งกับสิ่งเก่า คนยังชอบอยู่กับโลกเก่า อยู่ในโลกของการที่ตัวเองเป็นใหญ่ ยังไม่พร้อมที่จะรับใช้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์มาสอนเกี่ยวกับเรื่องการที่ชีวิตต้องเป็นการรับใช้นั้น ก็เป็นที่ไม่พอใจ และไม่เป็นที่ยอมรับ การเบียดเบียนก็เกิดขึ้นในความขัดแย้ง ตัวพระองค์เองถูกเบียดเบียน แล้วนั้นมาถึงจุดหนึ่งถูกกำจัด ถูกตรึงบนไม้กางเขน เพราะพระองค์ทรงยืนยันว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์เป็นอย่างไร ศิษย์ของพระองค์ก็เช่นเดียวกัน พระองค์ทรงบอกล่วงหน้าว่าจะต้องเจอชะตากรรมเดียวกัน เพราะว่าเขาเดินในเส้นทางที่สวนกับกระแส การเบียดเบียนนั้นที่ผ่านมาก็จะมีการเบียดเบียนศาสนาในรูปแบบต่างๆ แต่การเบียดเบียนที่แน่ชัดที่สุดก็คือการเบียดเบียนในตัวเราแต่ละคน เพราะว่าในตัวเราแต่ละคนนั้นยังมีโลกเก่า โลกซึ่งเห็นแก่ตัวต้องการจะได้อยากจะเอาตัวเองเป็นใหญ่ เมื่อมีข่าวดีของพระเจ้าที่บอกว่าให้รู้จักรายรับรับใช้นั้น ก็จะเกิดมีการเบียดเบียนชิงพื้นที่ในตัวเรา ความพยายามของข่าวดีของพระเจ้าจะเข้าไป เพื่อทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตของความรักนั้น ก็จะถูกการทัดทานและยังไม่เป็นที่ยอมรับในตัวเรา เนื่องจากว่าในตัวเรานั้นมีพื้นที่ของโลกเก่าอยู่ โลกแห่งความเห็นแก่ตัวของเรายังต้องการพื้นที่ ฉะนั้นการเบียดเบียนอันแรกที่เกิดขึ้นในตัวเราก็คือการต่อสู้ภายในตัวเรา ระหว่างข่าวร้ายที่เรามีในที่ผ่านมากับข่าวดีที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้ เป็นเรื่องของเราที่จะให้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้น ข่าวดีของพระองค์ชนะ แม้เราจะต้องลำบากสวนกระแส แต่เรายืนหยัดว่าเราจะอยู่ข้างเคียงกับพระองค์ และพระองค์ทรงบอกว่าชีวิตเป็นความรัก เราก็จะยืนหยัดอยู่ในความรักอย่างเสมอต้นเสมอปลาย โดยไม่มีความหวาดหวั่น เพราะนี่คือรูปแบบและวิถีของการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง